มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่สองร้อยยี่สิบเอ็ด เสียงจักจั่น เมื่อเห็นภาพเหตุการณ์นี้ กู้ชิงกับชายหนุ่มแซ่หยวนต้องสบตากันวูบ ครุ่นคิดว่าข้อกังวลของตนเองเกินความจำเป็น จิงจิ๋วไม่ทราบว่าพวกเขาคิดอะไรจึงกล่าว บอกเล่าให้นางฟัง กู้ชิงเข้าใจความหมายของเขา รีบบอกเล่าเหตุการณ์ที่ทุ่งหิมะออกไป รวมทั้งเรื่องที่จิงจิ๋วถูกโล่ไว้หนันลอบทำร้าย ความทุกข์ทรมานในถ้ำหิมะ หลังจากออกจากถ้ำจิงจิ๋วบอกต่อผู้คนอย่างไร ยังมีปัญหาของฟางจิ่งเทียนรวมทั้งการนัดหมายของถงหลู เพียงแต่ไม่พูดถึงเรื่องที่ไปเจ้ามายังตัวตึกของสำนักเขาเขียวเมื่อวันก่อน เจ้าล่าเยี่ยพอฟังจบกล่าวว่า เหตุใดไม่บอกต่อพวกมันว่าที่โล่ไหวนั้นบอกกล่าวล้วนเป็นความเท็จ ต่อให้ไม่ส่งผลต่อพวกเราแต่หลิวสือซุยสมควรมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จิงจิวกล่าวว่า ข้าพเจ้ากับไปเจ้ายังมีชีวิตอยู่ อย่างนั้นความผิดของลั่วไหวหนันไม่ถึงตาย พวกท่านฆ่ามันเพราะเรื่องนี้แสดงว่ามีปัญหา โดยเฉพาะสือซุย เขากล่าวเสริมว่า ยังมีอีกประการหนึ่งคือ เรื่องที่สือซุยกระทำในตอนนี้อาจมีความผิดร้ายแรงกว่าเดิม เจ้าล่าเยี่ยไม่กล่าวอะไรอีก กู้ชิงก็สงบนิ่ง มีแต่ชายหนุ่มแซ่หยวนที่เกิดความไม่สบายใจ เขาบัดเดี๋ยวมองดูปุยเมฆบนท้องฟ้าบัดเดี๋ยวก้มลงมองดูดงไม้เบื้องล่าง สุดท้ายได้แต่เงี่ยหูฟังเสียงร้องของฝูงวานร กิจวัตรประจำวันบนยอดเขาคือการบำเพ็ญเพียร น้อยครั้งจะโอภาปราศัยเช่นวันนี้ บรรยากาศที่พบกันหลังแยกจากก็ปลอดโปร่งยิ่ง แต่ผู้ที่ไม่ถนัดในการพูดจา ไม่ทราบสมควรสนทนาอันใด จิงจิ๋วนึกถึงเรื่องหนึ่งจึงล้วงแมลงปีกแข็งหิมะตัวนั้นออกมา กล่าวว่า นี่เป็นสิ่งที่ข้าพเจ้านำกลับจากทุ่งหิมะ แมลงปีกแข็งหิมะตัวนี้ ขาวโพลนไปทั้งตัว ช่วงขาคล้ายตะเกียบแต่สะอาดสะอ้าน หากผู้คนทั่วไปพบเห็นคงมาเกิดความกลัวขึ้นมา เจ้าล่าเยี่ยกับกู้ชิงเพียงเกิดความสงสัยอยากรู้ ชายหนุ่มแซ่หยวนถึงกับร้องออกมาว่า ครั้งนี้ที่ทุ่งหิมะ ข้าพเจ้าเห็นซากของหนอนหิมะ เพิ่งเห็นตัวเป็นๆเป็นครั้งแรก จิงจิวกล่าวว่า มันเป็นตัวหนอนเล็กของหนอนหิมะ ต่อมาไม่ทราบได้รับผลกระทบอันใด เกิดความเปลี่ยนแปลงอยู่บ้าง ตอนนี้ต่างกับสัตว์ประหลาดในแดนหิมะ พลางพลิกฝ่ามือ แมลงปีกแข็งหิมะตัวนั้นก็ตกลงกับพื้น มันพบว่ามาถึงสถานที่ที่แปลกถิ่น จึงเกิดความตื่นเต้น พลิกตัวหงายท้องเป็นเชิงศิโรราบ ขาตะเกียบทั้งหกข้างสั่นระริก เกิดการเสียดสีกันเป็นเสียงดังราวจักจั่น ชายหนุ่มแซ่หยวนเกิดความสนใจ ยื่นมือจับขึ้นมาพินิจพิจารณาดู กู้ชิงเตือนว่า ระวัง อาจมีพิษเย็น ชายหนุ่มแซ่หยวนครุ่นคิด หากเป็นพิษอื่น ตนเองอาจจะหวาดกลัว แต่พิษเย็นไม่นับเป็นยังไง จึงหันไปสอบถามจิ่งจิ๋วว่า อาจารย์อา พวกเราจะเรียกมันว่ายังไง จิ่งจิ๋วไม่เคยนึกถึงข้อนี้มาก่อน ในสายตาของเขา นี่เพียงเป็นหนอนตัวหนึ่ง ไม่จำเป็นต้องมีชื่อเรียกหา เจ้าล่าเยี่ยกล่าวว่า เรียกว่าจักจั่นเย็นดีไหม ชายหนุ่มแซ่หยวนเห็นว่าแม้ไม่คล้าย แต่ชื่อนี้ไม่เลวอยู่ จากนั้นนึกถึงเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง ต้องกล่าวกับเจ้าล่าเยี่ยว่า อาจารย์ ท่านเตรียมตั้งชื่อให้กับข้าพเจ้า ตอนนี้นึกได้หรือยัง กู้ชิงฝืนยิ้มพลางกล่าวว่า ท่านชื่อฉินหู ความจริงไม่เลวอยู่ ยายต้องเปลี่ยนชื่อ ชายหนุ่มแซ่หยวนกล่าวว่า ข้าพเจ้ามีความรู้สึกว่าชื่อนี้ไม่ถูกต้อง จิงจิวครุ่นคิด ฉินหูแปลว่าข้าพยัคฆ์ ผู้อาวุโสที่รักษาวินัยกระบี่เรียกว่าฉีจิ้ง แปลว่าขี่ปลาวาฬ ถือว่าล่วงเกินอยู่บ้าง จึงกล่าวว่า เปลี่ยนชื่อก็ดี เจ้าล่าเยี่ยนั่งบนเก้าอี้ไม้ไผ่ มองดูทะเลเมฆนอกหน้าผา รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของหวีเสนียด จิตใจเบิกบานยิ่ง จนคิดทำเพลงออกมา จึงกล่าว หยวนฉี ชายหนุ่มแซ่หยวนครุ่นคิดว่าชื่อนี้ออกจะ จิงจิวกล่าวว่า ในความคดเคี้ยวหาความเที่ยงตรงไม่เลวอยู่ ชายหนุ่มแซ่หยวนใจสั่นสะท้าน ครุ่นคิดว่าคำพูดของอาจารย์อาคล้ายมีความหมายเครื่องแฝง จึงผุดลุกขึ้นน้อมคำนับขอบคุณที่ตั้งชื่อให้ นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ชายหนุ่มแซ่หยวนมีชื่อใหม่ว่าหยวนสี กู้ชิงพลันอุทานดังเอ๊ะกล่าวว่าไฉนกลายเป็นสีแดงแล้ว หยวนสีมองดูแมลงปีกแข็งหิมะที่ตั้งชื่อว่าจักจั่นเย็นในมือ พบว่าริมขอบของมันปรากฏเป็นสีแดงอมเขียว คล้ายปูที่ถูกจับโยนลงในน้ำเดือด สร้างความตื่นตระหนกยิ่ง จิงจิวกล่าวว่า ที่นี้ร้อนเกินไป บนยอดเขาลมพัดเฉื่อยฉิว ไม่ถือว่าร้อน แต่ต่อให้ร้อนกว่าทุ่งหิมะคงไม่ต้มมันจนสุกกระมัง หยวนสีกล่าวว่า นี่สมควรเลี้ยงยังไง ภายในถ้ำมีเตียงหยดน้ำแข็งเตียงหนึ่ง ให้ทำรังอยู่ในนั้น เจ้าล่าเยี่ยกล่าวว่า กู้ชิงบอกต่อฝูงวานอนให้อยู่ห่างจากมันไม่ให้ถูกพิษตาย จิงจิวกล่าวเสริมว่า ไปที่ยอดเขาเสวยสุขสกัดน้ำแข็งมา ขวดหนึ่งสมควรอยู่ได้หนึ่งเดือน หยวนสีครุ่นคิด หากว่าเลี้ยงดูเช่นนี้ จักจั่นเย็นตัวนี้ได้รับการประคบประหงมมากเกินไปแล้ว กู้ชิงกับเขาออกไปจัดการ ริมหน้าผาคงเหลือจิงจิวกับเจ้าล่าเยี่ยสองต่อสอง ตอนแรกไฉนไม่จากมา เจ้าล่าเยี่ยกล่าวถามเขาสำหรับกับนางเห็นว่าเรื่องราวที่กู้ชิงบอกเล่าออกมา มีข้อสงสัยมากมาย จิงจิวกล่าวว่า จักรพรรดิหญิงแห่งแดนหิมะรู้สึกถึงการคงอยู่ของข้าพเจ้า จับตาดูอย่างเข้มงวด เจ้าล่าเยี่ยครุ่นคิด ที่แท้เป็นเช่นนี้ ปากกล่าวว่า แต่ท่านสามารถใช้ลัญจกรหยกหมื่นลี้เหินบินจากมา โล่ไหวหนันไม่ใช่จากมาหรอกหรือ จิงจิวกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่อาจแย่งชิงสิ่งของของเด็กหญิงนางหนึ่ง คำตอบนี้ดียิ่ง เจ้าล่าเยี่ยมองดูปุยเมฆนอกหน้าผากล่าวว่า ตอนเริ่มแรกท่านไฉนติดตามไปเจ้าไปช่วยเหลือว่าไว้หนัน นางไม่ได้หึงหวงเพียงแต่สงสัยอยากรู้และคิดสืบค้น เนื่องเพราะนางทราบว่าจิงจิ๋วไม่ใช่บุคคลเช่นนี้ ประการสำคัญคือนี่ไม่ใช่มรรคาที่เขายึดถือ คนเป็นสัตว์ที่อยู่รวมเป็นกลุ่ม ต้องพึ่งพาทางใจซึ่งกันและกัน จิงจิ๋วกล่าวว่า ผู้บำเพ็ญเพียรไม่ใช่ผู้คนทั่วไป จึงต้องก้าวข้ามจากความต้องการนี้ เจ้าล่าเยี่ยเข้าใจดี นี่จึงเป็นมรรคาของเขา จิงจิ๋วกล่าวว่า ลู่ไหวหนันกับท่านจะมีกัวหนันซานคิดช่วยเหลือสรรพชีวิต ล้วนเป็นที่พึ่งทางใจ นี่ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย เมื่อมรรคจิตของพวกท่านไม่เกิดความมั่นคง จะเสนอความช่วยเหลือ คล้ายกับเรือวิเศษกลางคลื่นลมจะต้องคัดท้าย และต้องการก้อนหินทับหีบห่อเอาไว้ เจ้าล่าเยี่ยกล่าวว่า ท่านไม่ต้องการไฉนจึงรั้งอยู่ นี่กลับไปที่คำถามข้อแรก จิงจิวกล่าวว่า นางมีใจช่วยเหลือข้าพเจ้า ข้าพเจ้าย่อมต้องตอบสนองจึงไม่ขาดบกพร่อง เจ้าล่าเยี่ยกล่าวว่า นี่คือเหตุและผลที่วัดเกิดผลเอ่ยถึงหรือ จิงจิวกล่าวว่า คิดแสวงหามหามรรคาต้องตัดอย่างสิ้นเชิง เจ้าล่าเยี่ยขบคิดแล้วกล่าว อย่างนั้นพวกเราเล่า จิงจิวกล่าวว่า ไม่ทราบได้ ก่อนนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เจ้าล่าเยี่ยเข้าใจความหมายของเขา ผู้อาวุโสในแวดวงบำเพ็ญเพียรต้องมีอายุมากแล้วค่อยรับสิทธิ์ แม้แต่คู่รักที่บำเพ็ญเพียรด้วยกันก็รอจนมีอายุมากแล้วค่อยมีทายาทสืบตระกูล คำกล่าวนี้ประหลาดลี้ลับ แท้จริงแล้วมีบ่อกเกิดจากที่นี้ ที่สำเร็จมรรคผลเป็นเซียน ต้องตัดสภาพแวดล้อมทางจิตอันเกิดจากรัชคุณทั้งหกให้หมดสิ้น จิงจิวซุกเก็บหวีมองดูผมเปียสีดำขลับ ยิ้มอย่างพึงพอใจ เจ้าล่าเยี่ยหมุนตัวกลับมาจ้องมองตาเขากล่าวว่า ประสบการณ์ครั้งนี้เปลี่ยนแปลงความคิดของท่านหรือไม่ จิงจิวตอบว่าไม่ เจ้าล่าเยี่ยเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าว ตอนแรกข้าพเจ้าไม่สมควรเกลี้ยกล่อมท่านไป จิงจิวลูบศีรษะของนางกล่าวว่า เป็นข้าพเจ้าคิดไปเอง เจ้าล่าเยี่ยถามว่า ท่านหาคนผู้นั้นพบหรือไม่ จิงจิวเปลี่ยนเป็นรูปใบหูของตนเองกล่าวว่า ไม่ แต่มันสมควรถูกข้าพเจ้าหลอกไป สายตาของเจ้าล่าเยี่ยจ้องจับที่ใบหูของเขา จิงจิวมีใบหูกลางต้านลมคู่หนึ่ง แต่ขณะที่ผู้คนมองดูเขา มักจ้องมองใบหน้าของเขา น้อยคนที่จะสังเกตใบหูของเขา